มองเห็นไหมเนี่ย เข้าใจจุดไหม ทำไมไม่ได้ใช้ที่อื่น ที่อื่นมันส่งผล ดี มันเป็นผลของสวรรค์แล้วสวรรค์เป็นผลของดีแล้ว จบไหม จิตที่ทำดี ส่งผลอยู่สวรรค์แล้ว ตรงโน้นมันไม่มีเลวแล้ว มันไม่มีบาปแล้วเข้าใจยังถ้ามีบาปมันก็ไปสวรรค์ไม่ได้ เข้าใจยัง เอออ้าวนรก ไม่มีดี มีแต่เลว มีแต่โกรธ เข้าใจยังนี่เนี่ยเห็นยัง แต่มนุษย์เนี่ยต้อง ดีกับเลวเพื่ออะไรเพื่อให้รู้ไง ลักษณะเช่นนี้นี่ เลวลักษณะเช่นนี้ดี ก็เลยบัญญัติดีกับเลวเข้ามานี่แยกออกเนี่ย แยกออก <laughs> แยกออกให้รู้ว่าเออนี่บัญญัติเป็นดีบัญญัติเป็นเลว เข้าใจยังอันนี้เขาเรียกว่าธรรมะบัญญัติ เออส่วนธรรมะปรมัตถ์ทุกอย่างมันมีหน้าที่ของมัน แม้แต่ดีกับเลวมันมันก็มันมันเป็นลักษณะเราจะไม่มองที่ดีเลวนะ มันมองที่หน้าที่ของมันโอ้อืม เข้าใจยัง ปรมัตถ์นี่มันเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าเราบัญญัติขึ้นมาเนี่ย มันปิดกั้นปรมัตถ์ไม่หมดเลย เพราะเราจะไม่เห็นเลยปรมัตถ์มันคืออะไร มองออกไหมล่ะ คำว่าปรมัตถ์คือสูงสุดแล้วมันยังไงก็ส่งผลอย่างนั้น <laughs> มันเป็นอยู่อย่างนั้นของมันอ่ะ เหมือนอาทิตย์ขึ้นตอนเช้านี่ ปรมัตถ์ไหม หน้าที่ของมันนี่สุดๆไหม เออนั่นก็ มันมันไม่มีอะไรที่จะนั่งเปลี่ยนแปลงหรืออะไรไม่มีใครอะไรมันได้อ่ะ เออนั่นแหละแต่ถ้าบัญญัติคือ คน ที่บัญญัติขึ้นมาเหมือนศัพท์ต่างๆเนี่ยรากศัพท์ต่างๆที่เขาบัญญัติขึ้นมาอันนี้ว่ามันใช้กับคนสื่อสาร ไอ้นี่พวกนี้บัญญัติ เออ บัญญัติเป็นคนบัญญัติเป็นสัตว์นี่พวกนี้ สื่อสาร เป็นการเขาเรียกว่าบัญญัติขึ้น นะ อย่างพระไตรปิฎกเนี่ยเขาบัญญัติขึ้น เขาเข้าใจพระไตรปิฎกไหมล่ะเออ นี่ปริยัติทั้งหลายเนี่ย บัญญัติขึ้นทั้งหมด เขาเขาเข้าใจป่ะเออ นี่ปริยัติทั้งหมดคือบัญญัติขึ้นมา เป็นหนทางเดินเป็นหนทางแห่งการปฏิบัติเลือดข้ออรรถข้อธรรมที่พระเจ้าตรัสรู้นี่คือว่าเป็นธรรมบัญญัติของพระองค์ที่ที่พระองค์สอนอยู่ เออเนี่ยเหมือนธรรมะแห่งลมหายใจนี่ทำให้เกิดปัญญาทำให้อันนี้คือบัญญัติ เออที่ที่ที่หลวงพ่อดีนำมานี่คือบัญญัติแล้วใครพูดก็หลวงพ่อดีพูดไง <laughs> มันก็เลยเป็นธรรมะที่หลวงพ่อดีว่า แต่เอามาจากไหนเอามาจากพระเจ้า หรือพระเจ้าไม่ได้ ไม่ได้สั่งสอนเรื่องนี้ แต่มันก็ใกล้เคียงเข้าใจยังเพราะเราเอามาพิสูจน์เอามา สาธยายเอามาจำแนกแยกออก เพื่อการันตีในสิ่งที่พระเจ้าได้มา เออเราก็เดินตามพระองค์คือถ้าเทียบเคียงแล้วมันไม่ออกนอกพระไตรปิฎก นั่นคือคำสอนของพระเจ้า เข้าใจเข้าใจมันจะไปลอกคำสอนของพระเจ้าทุกกระเบียดนิ้วไม่ใช่ ถ้ามาเทียบเคียงเนี่ยเดี๋ยวมาเทียบเทียบแล้วเนี่ยออกไม่ได้ออกนอกนอกกรอบแห่งนิพพานเนี่ย คือการสลัดตัดทิ้งการเข้าสู่สุญญตาอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้คืออยู่ในกรอบ แห่งธรรมวินัยของพระเจ้า มองมองเห็นไหม เออมาเทียบนะมาเทียบดูอ๋อนี่ไหมอย่างที่พ่อมาเทียบนี่อานาปานสติปัฏฐานสี่โพชฌงค์เจ็ดจบไหมปัญญาวิมุตติเออจบเนี่ยก็อยู่ในหมวดนี้ได้ไงเทียบแล้วอืมชัดเจนไหมเพราะเราทำแบบนี้เราได้แบบนี้เราก็สอนแบบนี้แค่นี้อย่างอื่นเรา ไม่ถนัดเราก็ไม่สอน เออเรื่องอะไรจะไปสอนเพราะเราไม่รู้เรื่อง <laughs> เออสอนไปก็อายเขาเสียมาก เออเหมือนโอ้โหบาลีจ๋าเลย แปลไม่ออก เข้าใจยังตัวเนี้ย เอออันไหนที่เราถนัดเราเข้าใจเออเราก็ พูดไปตามที่เข้าใจ ตามที่เห็นตามที่ทำได้ มองมองเห็นไหม เหมือนเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยพิสูจน์กันไหมล่ะเอออย่างเงี้ย เออฟอกลมอย่างเดียวมาแล้วอย่างเงี้ยเข้าใจแล้วอะไร นี่โปรแกรมก็ส่งมาส่งมาเพราะเราไม่ได้มองว่ามันจะไปอยู่ในหนังหมาเหมือนที่ ตำราที่ไหนล่ะใช่ไหมล่ะ เออ พอเรารู้เรื่องอินเทอร์เน็ตปุ๊บอ๋อแบบเดียวกันเห็นไหม เออเพียงแต่เพียงแต่คลื่นกรรมของสัตว์โลกมันโดนบันทึกด้วยจักรวาล มันเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่กว่า Google อีกอ่ะ อาจจะว่า Google คนยังมาสร้างอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมาเพื่อเพื่อป้อนโปรแกรมให้มันเด้ สังเกตดูดิขนาด Google YouTube อะไรมันยังป้อนป้อนโปรแกรมได้อ่ะ เข้าใจเข้าใจป้อนโปรแกรมไหมคนทั่วโลกยัง ยังป้นค้นข้อมูลจากมันได้เลย แต่ข้อมูลนั้นต้องมีบันทึกไว้ซะก่อนนะ มึงถึงจะค้นได้ มันถึงมีเนื้อหาสาระที่คนเรียบเรียงเข้าไปได้นี่ เขาเข้าใจเนื้อหาสาระของพวกนี้ไหม อ่าวิชานี่เหมือนวิชาธรรมะเปิดโลกกรรมดานที่เราที่เราส่งเข้าไปนี่เอานั่นเราส่งใน Google ก็มีเห็นไหมล่ะ เออนี่ไงก็เราส่งไง <laughs> มองออกไหมล่ะ แต่คลื่นกรรมของสัตว์โลกนี่ไม่มีใครส่ง มันเป็นการบันทึกกรรมที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย กำลังหั่นคอคนนี่เออมึงฆ่าคนเห็นไหม กรรมตัวนี้ก็ปึ๊บแล้วในดวงจิตของเราเองหนึ่งอีกตัวหนึ่งมันก็ สายภาพไปแล้วอ่ะ เอ้าเรามอง มองเห็นไอ้ ไอ้วงจร ตามต่างๆไหมล่ะที่ต่างๆ ที่พวกสายสืบเขา วงจรปิดอ่ะเห็นไหม เข้าใจว่าก็นั่นแหละมันก็ถ่ายภาพอยู่งั้นแหละ นั่นคือตัวกลางแต่แต่จิตแต่ขณะที่มันทำมันก็มันทำก็มันทึกอยู่ มันก็รู้อยู่ใช่ไหมล่ะ เข้าใจยัง เออทำไมอยู่ๆไอ้ภาพมันยังเห็นมันวิ่งมาเลย <laughs> เข้าใจยังเห็นมันฆ่าอยู่อ่ะ เหมือนรถชนกันก็เห็นภาพใช่ป่ะ อันเดียวกันเพราะอะไร นี่ ทำไมมันตรงนี้พวกเราสงสัยไหมล่ะเพราะอะไร ก็เพราะว่าดวงอาทิตย์ดวงจันทร์มันสามารถที่เห็นไหมมันตัดชิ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 ดเห็นไหมคือโลกเรามันหมุนอย่างนี้ไง เวลาทำปุ๊บปุ๊บปุ๊บคือ ดวงดวงอาทิตย์มันส่องแสงตลอดสายตลอดเห็นไหมล่ะเออนี่แหละมันเป็นพลังงานของมันมันจะดูดปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บทำกรรมอะไรไว้มันดูดไว้หมดนี่ไง ไม่ใช่เทวดาไปจดบันทึกข้อมูลกรรมเราเด้ <laughs> ว่าจะขนเทวดามาจากไหนบันทึกข้อมูลของสัตว์โลกอ่ะ ฮะ เอออันนี้คือคือพูดได้เนี่ยหมายถึงว่า มันมีอินเทอร์เน็ต <laughs> มันมี Google ก็จะยั่ง เราไปเห็นตรงนั้นก็เลยต้องพูดให้มันชัดๆเออมันต้อง หลักของวิทยาศาสตร์มันมีเราก็เออ เข้าใจยัง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพูดให้เกิดปัญญา มองมองเห็นไหมคลื่นกรรมของคนเนี่ยเอาสัญญาขันธ์มันมีเอา แฟลชไดรฟ์มันมี memory ใช่ไหมล่ะ เข้าใจเข้าใจแฟลชไดรฟ์ไหมล่ะเสียบเข้าไปพวกข้อมูลมันอยู่ในนั้นหมดเลย ในดวงจิตของเรามันก็มีตรงนั้น แต่ดันมาสอนผิดไง <laughs> เออ สอนเป็น ไปมองเห็นมันแล้วเป็นโน่นเป็นนี่หาว่าสัญญาขันธ์จำได้ไหมรู้ใช่ไหม <laughs> เออก็ไปไปอ่านมันซะก่อนแล้วไอ้ตัวอ่านก็ส่วนตัวอ่านสิ ตัวบันทึกข้อมูลสัญญาก็ส่วนสัญญาสิ เขาจะใครเขาจะแบกทะเบียนสมรสมาตลอดเวลาถูกไหม <laughs> หรือแบกทะเบียนสมรสมาด้วยไหม เออเออมีคู่ก็มีคู่ทะเบียนสมรสก็ทิ้งอยู่ในหีบนั่นแหละ โฉนดโฉนดก็ต้องทิ้งในหีบใช่ไหม อ่ะใช่ไหมมีทรัพย์สินเท่าไหร่มันก็อยู่ในหีบนั่นแหละ มองออกว่าล่ะเหมือนมีเงินในธนาคารมันก็แค่บันทึกข้อมูลถูกป่ะ เข้าใจอย่างตัวเนี้ยนั่นแหละก็เรียกสัญญาขันธ์ ตัวสัญญาในจิตของเราก็ต้องมีแบบนั้น เออเวลามันจะมาอ่านก็เอา สังขารก็ปรุงแต่งแล้วไงทีนี้เออวิญญาณก็เกิดไง มันมาจากไหนก็มาจากสัญญานั่นแหละ เข้าใจอย่างที่นี่ เออ อุ้ย คิดกันยังไงมองกันยังไง มีหน้าวิปริตผิดเพี้ยนไปหมดเลยไม่รู้ อ้าวของเรามันง่ายๆใช่ไหมล่ะ คือที่ที่พ่อพาพวกเราเนี่ยทำง่าย สบาย ไม่ต้องอะไรเลย แต่ไม่ใช่อยู่เฉยๆนะ มองมองออกว่าล่ะ เพราะไม่เคยบอกว่าพวกเราอยู่เฉยๆแล้วตรัสรู้ไม่เคยบอกนะ ก็จะใช้กรรมโลกถูกไหมล่ะ เออสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมใช้กรรมหมดเมื่อไหร่หรือว่า เออเราแจ้งเมื่อไหร่เราโลภโกรธหลงหมดเมื่อไหร่เมื่อนั้น จะเข้าใจ ถ้าโลภโกรธหลงไม่หมดจะไม่เข้าใจเลย เข้าใจยังเออหรือไม่ถึงเวลาถึงการเวลาที่จะตรัสรู้ก็ต้องตรัสรู้นั่นแหละ เออแสดงว่าบาปมันสิ้นสุดลอยบาปได้ลอยบุญได้ไปส่วนหนึ่งก็เออ เขาจะว่าเพราะบุญมันหนุนเข้าสู่นิพพานแล้วก็จบ เออ ก็เหมือนอพอลโลไม่ใช่ว่าเขาจะใช้ ใช้หมดซะก่อนมันอพอลโลมันจะเข้าสู่อวกาศได้เข้าใจยัง ถึงมันมีอยู่มันก็ไปได้ เข้าใจยัง ในอวกาศมันไม่ต้องใช้ เออเข้าใจไหมนี่นิพพานมันก็คือเราทิ้งไว้ตรงนี้แหละบุญน่ะไปนิพพานเสร็จมันก็จบแล้ว แต่เราต้องมีบุญไปซะก่อน เพื่อไปนิพพานเข้าใจยัง เออไม่ใช่ไม่ทำบุญแล้วอยู่เฉยๆโอ้ตรัสรู้ เออบ้าแล้ว เข้าใจไหม เออนอนอยู่เฉยๆบอกโอ้ยนิพพานอยู่แล้วถ้าอย่างนี้ ก็ เพี้ยนแล้ว เอาเพี้ยนไหมล่ะ เออ ไม่ไม่มีพระเจ้าไม่เคยตัดอาใช่ปะล่ะ ไม่ได้ตำหนินะเนี่ยไม่ได้ตำหนิ <laughs> คือคือพูดให้พวกเราฟังเดี๋ยวบางที พวกเราไม่เข้าใจ แต่สิ่งที่ครูบาอาจารย์สอนเราก็ไม่รู้ถูกไหมล่ะ เพราะเราไม่เคยเห็น คนที่อย่างมันนิพพานอยู่แล้ว เกิดมานิพพานเลยไม่มี ก็ใจยังขณะพระเจ้าเองท่านสร้างรายกับรายกันนี่ ไม่คิดโจมตีคนอื่นนะเนี่ยคือคืออธิบายพวกเราฟังเฉยๆนะ ไม่ใช่พวกเราไปขัดแย้งนะที่พูดเนี่ยมองออกไหม อย่าไปขัดแย้งใครนะ ให้รู้ตามความเป็นจริงพวกเราอย่าประมาท มันพลาดได้ มองออกไหมเนี่ย เข้าใจนะ ไม่ใช่อยู่เฉยๆเราจะเข้านิพพานเลยไม่มีนะ ไม่งั้นพระเจ้าก็ตรัสรู้ตั้งแต่ ยังไม่เกิดมาแล้ว เข้าใจยัง บารมีพระองค์เท่าไหร่แล้ว ใช่ไหมสร้างมาเท่าไหร่แล้ว เออท่านต้องมานั่งเกิดอีกเกิดแล้วต้องศึกษาอีกทั้งกี่ปีหกปีอ่ะ ก็จะตรัสรู้ใช่ป่ะเออทำทุกกิริยามาเท่าไหร่ อุ้ยใช่ไหม เออแล้ว เราเป็นใครทีนี้จะอยู่ๆตรัสรู้นิพพานเลยมันเป็นไปไม่ได้ นะคือสิ่งที่เขาว่าว่างเหมือนครูบาอาจารย์นั้นอาจจะมอง อาจจะมองว่าไอ้ไม่ต้องยึดอะไรก็ได้ ไม่ยึดอะไรแต่ต้องทำอะไร เข้าใจทำแบบไม่ยึดนะอันนั้นถูกต้อง ทำดีแต่ไม่ติดดีถูกต้องนะ ทำทำแล้วไม่ติดอะไรเลย นั่นคือสภาวะของพุทธะ ทำทุกอย่างไม่ติดอะไรสักอย่าง เออทำสร้างความดีไม่มีตัวตน นะเข้าใจในจุดนี้นะ เออ วันนี้เจ้ากรรมนายเวรน่าจะสิ้นสุดนะแค่นี้